พูดไม่เห็นภาพงั้นก็ลองเล่นดูก่อนแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวไปตั้งชื่อใหม่ได้ปะ
ได้
ได้ใช่ปะ
กูเกือบกูกดเริ่มแล้วยัง
อ้าว <laughs> นี่
ต้อมเทพจ้า
หัดพระเจ้า นี่
อย่างเท่มึงตั้งชื่อได้เท่มาก
ยังโหด เอาแบบนัวก่อนรอบหนึ่งแล้วรอบต่อไปค่อยมีหัวข้อแล้วกันนะ อะไรวะเนี่ย อ๋อได้นี่ได้ ใช่เหรอวะ
<laughs> หนูวาดภาพไม่เป็นทำไงดีวะ
แจมหนูต้องสื่อสิ่งที่หนูอยากสื่อออกไปลูก นี่กูวาดอะไรอยู่วะเนี่ย
หนูวาดภาพไม่เป็นทุกคน
เอ้ยได้อยู่นะ เอ้ยแต่ว่าอันนี้แต่ต้องแก้เผื่อใครเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอย่าบอกนะไอ้ที่บอกว่าภาพวาดหลับปุ๋ยมึงวาดแบบนี้ให้กูเหรอไม่ใช่นะอันนั้นใช้มือซ้ายวาดนะครับอันนั้นวาดข้างนอกผมวาดบนกระดาษมันวาดเหมือนคนวาดปกติแหละ
ไม่ใช่
อันนี้ใช้มือขวาวาดแล้วมันเป็นเมาส์ <laughs> เดี๋ยวเผื่อคนหา ภาพพันนี้เหรอที่ส่งให้กู เฮ้ยเดี๋ยวนะระหว่างนั้นผมแก้ไขได้นี่ว่า
วาดไม่เป็นอะ
อุ๊ยชิบหายหนักกว่าเดิม
ใช่เรามีเวลา
<laughs> เดี๋ยวไม่
น่าจะได้อยู่มั้ง
เอากู
ขำว่ะ ทุกคนห้ามบูลลี่การวาดภาพของหนู
เดี๋ยวผมปิดไมค์แป๊บนึงผมจะวาดคุณสุระไปสักหน่อยแม่งจะหมดเวลาก่อนโถ่เอ้ยกู
อะไรเนี่ย
ตอนนี้คุณอธิบายฉากนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้กูเห็นบ่อยนี่กูเห็นบ่อย18บวกเลยเหรอ
เรียบร้อยอะไรวะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
โห เดี๋ยวนะ
ใครเป็นคนคิดโจทย์วะโคตรโหด
ใครคิดวะเนี่ย
อะไรวะ
<laughs>
มันคืออะไรไม่ใช่กูรู้นะสิ่งที่ เมื่อกี้ใครตอบไม่เสร็จใช่ไหม
พื้นที่ไม่พอว่ะ มึงต้อง
มึงใช้พื้นที่เปลืองขนาดนั้นเหรอ
flexible หน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวหน้าดำไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็อันนี้นะครับ เฮ้ยชัวร์เลยผมว่านี้มันเดาได้มันเดาได้
หนูตอบไม่ทันนะน่ะนั่นน่ะ <chuckles>
ใช่หนูตอบไม่ทันพี่เลยต้องมานั่งปวดหัว
ตอบไม่ทันเหมือนกันเนี่ย
เวลาจะหมดแล้วเวลาลดลง
มาเด้อ
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ใครว่าเนี่ยจังไรมากเลยขอร้องเถอะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะหนูก็อะไรคืออะไร
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
อะ
สิ่งนี้ไม่ควรออกสื่อจริงๆกูบอกเลยอย่างเร็ว
จริงเหรอมีใครวาดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะเอาแบบตอบน่ารักน่ารักไปแล้วกัน
โคตรเร็วอ่ะ
จริงเหรอ
เร็วมากๆเลยจริงๆ
กูจะดูว่าใครแม่งเป็นคนอะไรเร็วแบบนั้น
มาเรามาสรุปผลกันดีกว่า ของกู
สาราริสกิเป็นไงฮะ
พี่โจกำลังจ้องมอง
พี่โตกำลังจ้องมองคุณอ๋อ แบงค์ว่าเป็นไงเฮ้ยโอ้โหแบงค์มึงเก่งจังอะ
อ๋อ
แบงค์
ยังเหมือนน่ะ
โอ้ยแบงค์ โคตรเก่งอะ
อย่างได้
โอ้ ไอ้เวอร์ <laughs> อ๋อนี่พี่โตหนูเหรอ อ๋อจ็อกบัตรเอาพี่จีเอล
ไอ้ต้อมตอบจี้เอวกูว่าแล้วมันฉีก
เอ้ยโอ้ เออพี่โตจ็อกบัตรเอ้ยอย่างงี้อ๋อโหคำใบ้มีคำใบ้ด้วยอลิซาเบธในนิว
อลิซาเบธว่ะ
เป็นไงแล้ว
อ๋อ
ทำไมหนูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อลิไอ้แดงตอบอลิ
อลิ
ผม
เดี๋ยว
ผิดไม่
ไม่ทันนะดิ
มึง
กูจัดอลิตาเลย
อลิต้า อลิเตอร์
อะไรอ่ะหนูไม่รู้
เฮ้ยอะไรเนี่ยแจมพูดอาริต้านี่คืออะไรอาริต้านี่จริงๆถ้ามึงเติมประโยคกรอบคำพูดแล้วบอกผัวจ๋าอย่างเงี้ยเดาได้อยู่
ตัวแรกหนูไม่รู้จักตัวละครอะไร
ได้
ต่อไป
สักอย่างของพวกพี่เลยเนี่ย
อ๋อไอ้แบงค์
อ๋
นอนขึ้นอืด
อเมื่อกี้บอกแจมพูดอาริต้า นอนขึ้นอืด นอนขึ้นอืด
หนูไม่รู้
นอน ตก
นดนตัวไอ้ต้อมไอ้เลวดูแลดูสิวาด
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อะไรน่ะ
จังไรมาก
นอนฟันผี
มันเลวเลย
อะไร
ไอ้นี่แม่งนอนวาดได้เร็วมาก
อะไรวะเนี่ย
ควักดาบออกไปทำไมเนี่ย
ก็มันกำหนดโจทย์กูมาแบบเนี้ย
หนุ่มใส่เสื้อเอวลอยสะดือแบบเซ็กซี่
เออ คิดว่ามันเป็นอะไรนะเอเลี่ยนอะเอเลี่ยนมันกำลังจะออกมาจากไอ้นั่นดิเอ
เออ
หนูพิมพ์ไม่ทัน
เลี่ยนมันจะออกมาจากพุงอะ
คนผมดำคนผมดำขา
หนูพิมพ์ไม่ทัน
ผมดำเหมือนกันนะ
กด โอ้
แล้วดูของไอ้แจมนะเดี๋ยวดูของไอ้แจม
โหดจังวะ
คือหนูอ่ะ
พ่อครัวว่ายในอวกาศเนอะทำไมนึกอันนี้อยู่เนี่ยโอ้
พ่อครัวว่าย ในอวกาศ
ฮะ คิดไม่ออก
พ่อครัวว่ายในอวกาศอย่างโหด
มันง่ายจะตาย
ยอดกุ๊กคนอวกาศ
โอ้โห พ่อครัวว่ายในอวกาศเลยเหรอ
มันว่ากัน
โอ้
สวยจัง
โอเค
การวาดภาพ
คนหิว
คนหิวแหละ
เกือบติดเอฟเลยเนี่ย
มันหิวคนที่ขนาดบินออกไปนอกโลกเลยเหรอ
ไม่รู้อะไรดำๆก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
เฮ้ย
ตกใจอะไรแค่คิดโจทย์หนู
อ๋อ
คิดไม่ออกเลย
ส้นตีนแต่
ใครอ่ะ
เจอจะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยบินมาได้ไง หาแล้วกูจะวาดอะไรวะอะไรวะเนี่ย
กูคิดว่าโจทย์เนี่ยน่าจะเป็นของยายแจม
โอ้โห ฮะโจทย์กูเนี่ยนะยายแจมน่าจะล้อเล่นไม่ใช่อันนี้
ไม่หมายถึงโจทย์ที่กูเจอเนี่ยน่าจะเป็นของยายแจม
วาดคนนอนยังไงดีวะอ่ะสักพักมีคนบอกเต้นบีบอยเดี๋ยวกูว่าใช่คนเขาจะรู้ว่ามันนวดไงเนี่ยนวดเมื่อยไหมครับเนี่ย
เสร็จแล้วได้แค่นี้แหละเสร็จ
คนวาดรูปไม่เก่งนี่โคตรอายจริงนะเนี่ย
นี่
เขินเลยอะ
เมื่อยไหมครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่มีใครเขาเก่งพี่ก็ไม่เก่งอย่าให้ได้เมาส์ปากกาแล้วกันแค่นี้
โอ้ยยังไม่ทันลงสีเลย
ไม่ต้องลงก็ได้
กูวาดคนนอนคว่ำคนคิดว่ากูนอนหงายเฮ้ยอ๋อ เอาได้เด็ดเลย
กูทายได้แล้ว <laughs> รูปนี้ โอ้โห
ทำไป
เขาไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยอันนี้โหได้เลยได้เลย
โอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายโอ้โหโจทย์นี้อย่างง่ายเมื่อก่อนว่าตัวละครนี้บ่อยจัด
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ฮัลโหลเล่นอะไรกันอะ
สวัสดีตั้มเล่นเกม
Gartic Phone เล่นไหมตั้ม
มันคืออะไรเล่นไม่
วาดรูป
มันเป็นการวาดรูป
เห็นวาดรูป เลยอยากจะเล่นด้วยไม่ใช่หรอก
อะดีมา
มาเลยมาเลย
ต้องทำยังไงไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน
โอเครอรอบหน้าแล้วมันต้องใช้ลึงไหม
มามันเป็นเว็บเป็นหน้าเว็บ
ใช้ลิงก์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นพี่น็อตแชร์ไว้ใน Discord เกมโทรศัพท์แต่เล่นเล่นในคอม
อ้าวอ๋อโทรศัพท์ใช้นิ้วไอ้นี่ใช่ไหมใช้นิ้ววาด
อะไรของมัน
ใช้นิ้ววาดได้ใช่
นิ้วอะ
อ่ะแล้วพี่ต้อมใช้ นิ้ววาด
ใช้เมาส์นี่แหละ
ใช้เมาส์ แล้วเล่น on คอมกัน
ขึ้นชื่อว่าเกมโทรศัพท์แต่เล่นในคอม เขาขึ้นอะไรเข้ามาเนี่ย
ใบ้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะต้องรู้
เร็วจังวะ
ฮะ เออ
หมดเวลา เริ่มเฉลยถออมค้อน
ทออมค้อน
อ่ะฮะ
ใครก็สรรหา
อมยังไงวะน่ะ
อมค้อนจริงเป็นผมเวิร์กใครก็สรรหาเทพเจ้าสายฟ้าบุตรแห่งโอดินยังไงล่ะ มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อุ้ยโอ้ยังดี เฮ้ยใช้ได้เลย
ไม่ได้อันนี้ได้
ทอเทพเจ้าสายฟ้าเยี่ยมมีเทพเจ้าสายฟ้าต่อด้วยโอ้เด็ดเลย
เอ้ยหนูยังตอบถูก
มันชัดจ้ามากค่ะโอ้โห
ปูเป้ในชุดเป็ดมึงนี่แม่งไม่พ้นจาก
โอ้โหแล้วใครจะไปรู้เล่า
ปี ปี
เออไปชุด
หนูก็ปล่อย
มึง
เป็ดอยู่ไม่
ปีอะไร
อารมณ์
ไม่
เห็นหรอก
สิ
อะไร
ปีอะไร
<laughs>
โอ้
มาเลยมาเลย
อะไรกันวะเนี่ย
มาเลยมาเลย
หนูไม่รู้
พี่เป้สเลอ เลวสเลอ ชิบหาย ไปด่าเขาอีก ลงนุ่นสวรรค์บนดิน
ลงนวดสวรรค์บนดิน
โอ้โหอันนี้อย่าง
ลงสวรรค์บนดิน
เมื่อยไหมครับ
ดีอ่ะ
เหนื่อยไหมล่ะครับ
หมอนวดไข่ สุดยอดเพื่อนเยี่ยมอ้าวอะไรวะเนี่ย
นวดเส้นไง
นวดเส้นผู้ชายไข่เส้น
เล่นอะไรวะ
คำตอบคือผู้ชายขายเส้น
ดูหัดพระเจ้า
อะไรวะ
โอ๊ย
มุโตยูกินี่ใจดีฮะอ้าวยายแจมต้องเป็นคนวาด
หนู ว่าไม่ทัน
โอ้ยยัยยูกิ แล้วเนี่ยนี่มา
นิวมันรู้
โอ้โหโอ้โห
นี่
มึงมาแบบอลังการเนี่ยหมาย
ไม่เถิด
เดี๋ยว
My turn.
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเทิร์นของฉันเนี่ยเหรอ
My turn.
แมวอยู่ในกล่องอ๋อ
แมวอยู่ในกล่องนี่ไงกูว่าแล้วโจทย์นี่ของยายแจม
ใช่
อุ้ย
น่ารัก
โอ้โหคาราเมล กูรู้แล้ว
ทายเป็นชื่อได้เลย
ที่เกือบขนม
พี่นิ
ลูกจุ๊บ
ลูกชุบ
กูว่าแล้ว
รอไอ้ตั้มเข้าห้องก่อนตั้ม
มันจะเข้ามาในห้องเองเหรอหรือยัง
นี่ไงเดวิดบิงเกอร์ไอเนก็มา
แล้วมึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากภพไหนเนี่ยไอ้นี้
เดี๋ยว ไอเนมันไม่อยู่ในห้องแต่มันมายังไงวะน่ะ
<laughs> มึงเข้ามาได้ เออมึงบินมาไอ้ห่ามึงใจเย็นดิ
ตัวมาก่อนอีกไม่หมายถึงตัวในเกมแม่งมาก่อนตัวละครในนี้อีก
เออ
แล้วแล้วไม่เห็นมีคนโพสต์ Gartic Phone พอดีไง
เร็วนะเราเนี่ย
แล้ว กูกดไม่เห็นมาเลยเนี่ยมึงต้องทำยังไงวะ
เนี่ยเออมันมีโหมดอันสุดท้ายอ่ะแลดูน่าเล่นว่ะ
ไอ้โหมดเป็นความลับอะนะ
ไอโหมดที่บอกว่า เป็นความลับอ่ะเออถ้าเราบอกก็หมดสนุกกันพอดีอะสิเนี่ยแค่ชื่อก็น่าเล่นแล้วนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมึงใจเย็น
มึงดูมุมขวาบนก่อนเร็วๆนี้เห็นไหมเนี่ย
อ๋อกูอ่านเป็นเร็วๆสิมาเล่นกัน
เร็วๆสิ
เออ
อันนี้รอตั้มได้ไหมตั้มโอเคงั้น
เล่นเลยพี่เข้าใจง่าย
เริ่ม
อ๋อพี่พี่
อ่ะแล้วแม่งเริ่มเลย
เออ
เฟิร์
เฮ้ยง่ายง่ายง่าย
อ๋อ
เขียน
เฮ้ย
พี่
ประโยคเหรอ
ตั้งโจทย์ไม่ต้องพูดนะโจทย์คือใครพูดตั้งโจทย์ไม่ต้องพูดเราจะ
ฮะพี่กำลังจะบอก อ๋อ ได้
อ๋อใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วอ๋อให้เขียนประโยคเฉยๆใช่ไหม
เอ้ย
ลองทุกคนตั้งโจทย์เสร็จตอนนี้เริ่มโอ้
ไม่ทัน
โอ้โหเอ้ยแม่งโอ้โหพร้อมกันเลยได้เลยได้เลยได้เลยอันนี้
โห
คืออะไร
ได้เลยได้เลย
อะไรของมึงเนี่ยมันจะว่ายัง
อ่ะ
โจทย์ไม่ทันอ่ะ
ไงวะเนี่ย
ตั้งโจทย์มายากอ่ะ IQ EQ หนูไม่ถึงนะเนี่ย
อะไรวะ
กูเกลียดโจทย์นี้มากเลยใครเป็นคนคิดวะเดี๋ยวก็ต้องเคลียร์กูก่อน
โจทย์ไหนเวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันจบก่อน
เอืม
รูปแรกมันก็ให้เวลาเยอะอยู่
นี่มือสั่นผมวาดไม่เป็น
เม้มเม้มปากตั้งใจจัด
มึงเม้มปากทำไม
แค่นี้เหรอ
คือหนูไม่มีทางเลือกอะหนูต้องใช้วิธีนี้อ่ะเพราะหนูไม่รู้มันคืออะไร
ไม่ได้จะว่า
ถือขวดนม
กูรู้แล้ว
ถือขวดนม
กูรู้แล้ว
นี่เด็ดเด็ดเด็ดเลยเนี่ยเด็ดเด็ดเลย
เด็ดแน่ๆกูบอกเลยเด็ด
เด็ดเลยเหรอ
เสร็จแล้วครับมีคนบอกคาบจุกนมด้วยคาบจุกนมแล้วมันจะจิกยังไงแล้ว เดี๋ยวนะโอ้โห
โอ้โห กูไม่ต้องเดา
โอ้
คืออะไรอ่ะ
เลยเนี่ยกูรู้แล้ว
ใครแม่ง
ทำไมหนูโง่จัง
นะเป็นคำใบ้เนาะ
มันคืออะไรหนูจะ
อ่ะผมว่าต้องใช่คำนี้แน่นอน
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
โห
โอ้โห
อะไรของแม่งวะ
เดี๋ยวจะบ้านหนึ่งคนได้นะผมว่าเดี๋ยวแม่งไปทายเป็นอีกอย่างหนึ่งแน่เลยกูว่า
อันนี้คนจะได้วาดกันกี่ภาพเนี่ย
นั่นน่ะเอ้ยน่าจะสองภาพหรือสามภาพสองภาพ
ไม่มันไอ้จำนวนคนมันเพิ่มแล้วตอนนี้น่าจะได้สี่คนละสี่
หรอ เฮ้ยจริงเหรอสี่ไง
คนละสี่ภาพเลยโอ้ย
โอ้ย
ประมาณ3 หรือ 4 ประมาณ
เชื่อพี่เฮ้ย
สามดิ
เชื่อพี่เฮ้ยอย่าเทสีเลย
กูบอกแล้วกูคิดโจทย์ไม่ทันเมื่อกี้
อ๋อถ้าแบบมีแบบรอยรั่วปุ๊บเทสีทีสาดเลยใช่ไหม
ใช่ ก็นั่นแหละเพ้นไงโปรแกรมเพ้นไงตั้มสาดทั่ว
เพ น
เออ
ผมไม่รู้จะวาดไง
อะไรวะ
อะไรวะ เอออะไรวะเหมือนกันเลย
<laughs> ใจใจเป็นแบบใจด้วย
เออมันคืออะไรเนี่ย
เออมีคนเขาเขียนว่าอะไรครับอ๋อเขียนว่าอี้หยังวะ
อะไรวะเนี่ย คืองง
โอ้โห
คืองงหลายดี
แม่ง กูต้องรู้ให้ได้ว่าใครแม่งเป็นคนคิดมันแต่เดี๋ยวไม่
อีกแล้วเหรอ
ต้องน่าเศร้าด้วยนะทั้งเนี้ย
พายุเข้าแล้ว
โอ้ I'm so sorry
I'm so sorry
เฮ้ยอันนี้ง่าย
ได้ประมาณนี้แหละ ครับถ้าประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละ ก็ทำมาจะขนาดนี้ก็ต้องประมาณนี้จริงๆ
เอ้ย <laughs> ผมเดาว่าคนคิดโจทย์นี้อาจจะเป็นไอ้นิวก็ได้นะ
ไอ้ต้นขั้วไม่รู้อะ
อุ้ย
แต่คนไทยนี่กูไม่รู้จะพูดยังไง
เอออย่างนี้ดีกว่าไหม
ตั้งใจตั้งใจ
โอ๊ย
อะไรวะ เกมหาย
เฮ้ยจะหมดแล้ว
ก็ยังไม่เสร็จเลย
ใช้ตั้งหัวข้อนี้เกลียด
อะไรวะ
พี่ผมไม่ได้ดูเรื่องนี้อะ
เออ
นี้
ไอ้ใครเขาขยันวาดจังวะ
บูดกันนะ
ขยันวาดจังวะ
อ้า
ผมว่าใช่
จะ
What
ฮะ
ใครส่งคำนี้ต่อมาให้ผมวันนี้
กูงงภาษาชิบหายเลย <laughs> มันเหมือนกบมากกว่า ขานะขาอุ้ยดาวเบี้ยว
ผมว่าคำนี้มาจากไอ้ตั้มแน่
<laughs> เด็ด เด็ดเลย
พูดคำส่งต่อ18บวกมาให้ได้น่าจะมีแต่มึงเนี่ย
บ้าไม่ใช่กู
อ๋อที่บอกไอ้ตั้มบินบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะบินโดเดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไง
ไอ้โหเห็นภาพเลยรู้แล้ว
<laughs> หมดแล้วครับผม
เรามาดูเฉลยกันดีกว่ามาของกูก่อน
ใครแม่งตั้ง
เหนื่อย
พักก่อน
วะ
เป็นไงเด็กจิกไก่ตายบนปากโอ่ง
โอ้มันคืออันนี้เองเหรอ
โอ้
หัดพระเจ้า <laughs> นี่
นี่วะ
ไงแล้ว เด็กจิกไก่ตายไก่ตายบนปากโอ่งมังกรเนี่ยมึงจะเติมมังกรทำไมวะ
โดน ไหน
เสียงกลาง ตัวจอดู
เอาแล้วผมก็ตรงตัวไปเลยอ่ะ
ไก่จิกเด็กเต็มบนปากโอ่งพี่
เฮ้ย ยังอยู่ในโจทย์ยังอยู่ในโจทย์โคตรโหดอ่ะ
โอ้ ย โหดกระตาก
ไงเหรอ
กระตาก ไก่ตกมันมองเด็กหน้าโอ่งมังกรไอ้บอม
เดี๋ยว
yes แม่
เดี๋ยว
Yes man
แล้วเกี่ยวอะไรวะ
ดาก้อน
เอาล่ะเดี๋ยวมาดู
ดา
เขียนผิดด้วย
ของไอ้นิว
มีดากันด้วย
โจทย์ไอ้นิวคือ Inception
Inception ดูแม่ง
อันเนี้ยหนูจะว่ายังไงวะถามจริง
พี่อันนี้มันมีด้วยเหรอ
เซนจัน
ก็ไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ
The Inception ด้วยเลยนี่ก็ตอบเต็มยศ
เฮ้ยโอ้ยสุดยอดอะ
เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
ยังเทือน โจโจ้ ก็มียิบ
โอ้
นกตายด้วยนะ
แกตายโอไม่ว่าโมชินเดรวยนี้
อ๋อแกตาย
อย่างยากอ่ะ
โอ้ยโจทย์กูนี่โคตรสร้างสรรค์เลย
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่รู้
เว้ย เว้ยเศร้าเทียมวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไปเรื่อย
ก็นึกว่าแบบยืนเรียงแบบโจโจ้ไอ้บ้า
อ๋อ ทารกกำลังใช้หน้ากาก
ฮะ
มึง
เรากำลังใช้หน้ากากอะไรวะ
ฮะ
นึกอะไรอยู่วะเนี่ย
เนี่ย
ผมคิดอ๋อ
ไปซื้อข้าว
คิดโจทย์ไม่ทันมันใช้ไอ้ประโยคตัวอย่างเลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อก็
โอ้
กระหัง
จากไหนเนี่ย
แล้วดูแม่งนะ กระหังบินบนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ขื่นขมด้วย
โอ้โห
กูก็จัดให้เลยขื่นขม
อะไรเยอะแยะ
เออ
กูก็จัดให้เลย
ไอ้นั้นมันก็คือเราไม่
ง่ายกูว่าแล้วของมึงกูว่าแล้ว
กระหัง
เอา
หำด้วย
คนพันนี้ เอ้ยแต่ถูกอะ ถูกอะ
ผมเลยเดาว่าเป็นกระหังหรือเปล่าวะ
มันใช่กระหัง
เด็กใส่หน้ากาก
เดี๋ยวค่อยกลับย้อนไปดู
อืม
เด็กใส่หน้ากากมันกลายเป็นกระหังไปได้ไงวะนี่ร้านขนมจีนแน่นอน
ร้านขนมจีนแม่น็อตกูมาไงเนี่ย
จีน
<laughs> ว่าแล้วจากพี่
อ่อน
เอาอะไรวะ
เต้า
เอาด่าไหมเอานี่วะไก่
ไอ้แบงค์ไอ้เลว
ไม่ทัน
ไก่ ไอ้ไก่ตายแล้วไม่น่าเลยคืออะไรวะ กูว่ามันไปโอ้ no
โอ้
เจ็บ
วาดไม่เป็น
ชิคเก้นรัน
ชิคเก้นรันไหมล่ะ
ชิคเก้นรัน
เดินไม่เอานี่วิ่ง
อันบนไม่รันนะอันล่างรัน
อ๋อต้องรันต้องรัน้
โอ
เดี๋ยวบิวของยายแจม
โห ชินจังใส่ตูดอ๋อไอ้เจม
ชินจังใส่ตูด
อืม
อุ้ยตายแล้วกู
ไอ้ตั้มเนี่ยที่วาดขนตูดชินจังเนี่ยชินมันแบบชินแบบตายด้วยนะชินโนสุเกะ
อะไรวะเนี่ย
ถูกต้องอย่าง
ชิน
เด็กโชว์
ง่ายเลยนะเนี่ย
โนะด้วยนะชินโนะสุเกะชินแบบตาย
ตูดคนดัง
เด็กโชว์ตูดคนดัง
แล้วคนดังคนซ้ายคืออะไร
คนดังแต่ผมไม่รู้จะวาดใคร
นี่กูเห็นอะไร ตูดใช่ไหม
กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
ใช่ไหม
อะไรวะน่ะตูดไก่ โอ้ โอเคเนื้อประมูลราคาลุงราคาลุง
อะไรอ่ะ
นี่อะไรกูเจออะไรเนี่ย
อะไร
ราคาลูก
เออเนื้อแพงนะ
เดี๋ยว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 
แพงนะ
แพงนะ
โอ้ยเหนื่อย
ดูของคุณช้างต่อ
มนุษย์อวกาศบาดหน้ารถ
มึงคิดอะไรอยู่อะเนี่ยกูอยากรู้
ผมว่าผมไม่ได้วาดภาพมนุษย์อวกาศเลยนะ
เออแล้วก็ยังจะได้อีกนะไอ้น็อตแม่งยังจะได้
อะไร
อีหยังวะอย่าเจ็บ
ยังวะ
อีหยังวะ
อีหยังวะ อีหยังวะ
อี
โอ้โห
อีหยังวะใจเอ็น
หยังวะ
ไปแล้วกู
ว้า
นี่แดนผมได้อยู่แดนอ่ะ
มาแล้วอุ้ยโอ้โหไอ้เนวาดอย่างสวย
วะ
เอาเลขาคณิตมาใช้ด้วยอ่ะ
ใจเอ็น
โอ้
เออโอ้โหถูกแล้วนี่ผม
เธอ
ถูกแล้วนี่โนบิตะฉันจะร้องเพลง
โนบิตะฉันจะร้องเพลง แล้วดูของไอเน
เหนื่อย
ดูโจทย์ไอเนดิเดกูอ๋อเนี่ยโอ
เด็ก
ผม
เค
กลัว
คิดไม่ออกอ่ะผมคิดไม่ออกแล้วมันเหลือวิหนึ่งสุดท้ายผมเลยพิมพ์สองคำ
นี่มากเหมือนกัน ขวัญใจน็อตมันเดกุนั่นมันเดวา
คืออะไร
เอ้า
ดาราประเทศญี่ปุ่น
แล้วถ้าหนูได้อันนี้คือหนูงงเลยอ่ะ
นั่นมันเดวา ดาราญี่ปุ่น
เออประเทศญี่ปุ่น
เอาไปเรียวเนมโอ้ยตายยายเจมส์เขาไม่ได้ให้คอมเมนต์
โอ้ยตาย
เขาให้บอกใบ้ ตาล
ก็ไม่รู้จะทายยังไงอ่ะ
คุณนึกว่าเปรตตาลบูดตูดบาน
ตาลบูด
ตูดบานตาล
ตามหมด
ตาลขาวตาการบูนอะไรเนี่ย
ขาว การบูน มันคืออะไรวะ
ก็นึกว่ามันผัน
การบูน
ไง
เสียงว่า
เดกูมกลายเป็นการบูนไปได้ไง
ตาลบูนตาลบาวอะไรเงี้ย
เลยดูขอยตั้มดีกว่าโจทย์ไอ้ตั้มคือ
เดี๋ยวจะสว่างคาตา
ระหว่างคาตา
โอ้โห
โอ้โหยังยากอ่ะ
ยังไปได้
เออผม
หัวคาตา
เดามั่วเลยเนี่ย
โดเรมอนสีหายอย่าผวน
อย่าปวนนะ
โนบิตะสีฉันหาย แม่ง
สีแมว
ไอ้นิวแม่งงานละเอียดนะนี่สีแมวเอ้า ไอ้บ๊อบแม่งทำลายหมดสิ้น แมวตาดเหลี่ยมเนี่ยเจ๊มันคืออะไรแมวตาดเหลี่ยม แมวตาด
ลืมลบตอนเด็กอ๋อ
โอ้
ผมเป็นพี่ต้อมผมก็วาดไม่ถูก
เหนื่อย
โหยังโหดเลยวันนี้ต้องย้อนหลังลง
เหนื่อยอะ
YouTube ด้วยบ้างแล้วล่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ยังเถื่อน